แบ่งนก แบ่งนกกินด้วยครับ มีแมงด้วย เพราะว่าเราปลอดสารแล้วนะครับเนาะแมงก็เริ่มมา พร้อมเก็บครับ วันนี้มา ไถนาครับ แล้วก็พอดีมีธุระต้องเดินทางต่อ ก็เลยแวะมาเก็บผลผลิตก่อนครับชมพู่ เก็บผลผลิตก่อนครับหนึ่งครุ จัดส่งตามออเดอร์ล็อตนี้ก็ต้อง บอกเพื่อนๆก่อนนะครับใครที่สั่งไปก็อาจจะมี มีแมลงบ้างครับเนาะมีแมงเข้าไปไปรบกวนบ้าง แต่มีน้อยครับมีน้อยมีน้อยเพราะว่าผมได้ ผมไม่ได้ พ่นพ่นยาป้องกันแมลงนะครับก็จะเน้น นี่เห็นไหมครับมีนกมีแมงมากวนนิดๆหน่อยๆ หวานทำครับ แบ่งนกด้วย ทานเองด้วยโอ้ยอร่อยแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็น ผมว่ามันปลอดสารนะครับเพราะว่าผมได้ หยุดพ่นป้องกันแมลงตั้งแต่ เท่านิ้วโป้นะครับเท่านิ้วโป้ผมก็หยุด ป้องกันแมลงทำให้ นานพอ ทีนี้แมงก็เริ่มมาแล้วก็เลยอ่ะ ถ้าใครเอาไปถ้าโดนแมง มีแมงมีอะไรก็ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะ เอาล่วง ล่วงครับ หวานครับหวานกรอบ อร่อย หนึ่งครุครับ เพราะว่าเอาไปได้แค่นี้ <laughs> ถือไปไม่ได้รอบเย็นน่าจะมาอีกรอบหรือเปล่านะต้องรอดูอีกทีครับ อืม ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ต้อง ถ้าสีแบบนี้อาจจะไม่ค่อยค่อยค่อยหวานมากครับ ถ้าออกแดงๆนะ รสชาติมันจะหวาน หวานกรอบมันออกฟูๆครับหวานแบบฟูๆเนาะ <laughs> บอกไม่ถูกนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ เก็บเลยครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ แต่ก็ไม่รู้จะกล้า ขายเยอะหรือเปล่าเพราะว่ามันมันมีแมงกวนด้วยเนาะบางทีเดี๋ยวก็หาว่าเรา <laughs> เนาะกินโดนแมลงแต่ประมาณ แมงประมาณ นิดหน่อยหน่อยครับ สิบลูกจะโดนสักลูกหนึ่ง สิบลูกห้าลูกเนี่ย โดนลูกหนึ่ง อ่ะก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งครุ ไปธุระต่อโอ้ยไม่ได้ไถนาอีกแล้วไปปิดคันนาได้บิ่งเดียว ก็จะประมาณนี้ครับในช่วงแดดร้อนๆตอนเที่ยง ครับผมสวัสดีครับ